โปรดใส่หูฟังในการชม
ครับวันนี้มาพบกับชุด เครื่องเสียงรถยนต์ฟังในบ้านนะครับ12 นิ้วนะครับ แม่เหล็ก180 คูณ 2ก้อนครับซับตัวนี้เป็นซับที่ลูกค้าเอามาเองนะครับกับ power นะครับ เป็นเสียงกลาง6 นิ้ว 4 ดอกนะครับ แหลมจาน4 นิ้ว 4 ดอกครับ power 2 ตัวนะครับครับ D กับ AB นะครับ D 1ตัวบลูทูธ1ตัวนะครับผม2ระบบนะครับตัวนี้เสียบไฟบ้านกับไฟแบตรถได้นะครับ มาฟังเสียงกันเลย ลูกค้าเน้น งานไม้ดิบนะครับผม รอบนี้ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม
ต้องขออภัย people ด้วยนะ ขออภัยจริงๆอ่ะ